ถึงเวลาจ่ายภาษีแล้ว
เฮ้ย เออวันนี้วันอะไรนะ วันที่ 31 มีนานี่นา วันสุดท้ายที่นายจะต้องยื่นภาษีให้สรรพากรใกล้บ้านยังไงล่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะจ่ายภาษีเหรอแล้วเข้ามาในห้องกันได้ยัง
ไหนลองเดาดูซิต้องจ่ายเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่เหรอ500พอปะ
ติดคุก
ไม่ เดี๋ยวสิฉันยังไม่อยากติดคุกอะต้องทำยังไงบอกหน่อยสิ
อย่างแรกเลยนะ ตอนนี้เงินเดือนนายเท่าไหร่แล้วล่ะ
ไม่รู้สิปกติเงินเดือนฉันไม่เท่ากันน่ะบางทีมันก็20,000บางทีก็30,000ไปหามา อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไง นี่ไงรายได้ต่อเดือนของฉันประมาณ 30,000 บาทไม่เกินนี้
เยี่ยมเลย แล้วรายได้สุทธิต่อปีนายได้เท่าไหร่นะ
360,000 บาท
ต่อไปก็ง่ายๆ นายก็แค่จ่ายภาษี 10% ของรายได้สุทธิต่อปีของนายก็พอแล้ว
เอ้าแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าฉันต้องจ่ายเงินเท่านี้
ไม่บอก จริงๆ แล้วมันก็มีสูตรคำนวณภาษีอยู่นะ นายแค่ใช้สูตรภาษีเท่ากับเงินได้สุทธิในแต่ละขั้น ลบด้วยจุดเริ่มต้นของขั้นนั้น คูณด้วยอัตราภาษีของขั้นนั้น นายก็จะได้ภาษีสุทธิที่นายต้องจ่ายแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่านายสามารถไปค้นเว็บไซต์คำนวณภาษีตามอินเทอร์เน็ตได้นะ
โอเคแล้วถ้าเกิดว่าฉันจ่ายไม่ครบล่ะ
ติดคุก
แต่อย่างน้อยคุกก็มีข้าวกิน
สมัยเรียนนายก็ทำงานพาร์ทไทม์ด้วยนี่นา
แล้วอะไรยังไงมันมีอะไรอีก
นายไม่เคยยื่นภาษีเลยนะสิ ฉันค้นมันแล้วนะ
ย้อนหลัง10 ปี
10 ปีเลยเหรอ
เอาละเอาละเอาละมาเช็คภาษีย้อนหลังของนายทั้งหมดกันดีกว่านะ เดี๋ยวคือมันมีวิธีลดอะไรแบบนี้บ้างไหมอ๋อลดหย่อนภาษีเหรอข้อแรกเลยนะพ่อแม่นายอายุครบ60 ปีแล้วหรือยัง ปีนี้ยัง59อยู่เลยอดครับผมต่อไปนายมีประกันสังคมหรือเปล่าล่ะ อ๋อ นายเป็นฟรีแลนซ์ ไม่มีนี่นะ ไม่เป็นไรแต่นายมีประกันชีวิตนี่นะ ใช่ครับ ต่อไปก็มาหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวของนายแล้วมาเช็คสถานะสมรสกันต่อถ้านายโสดนายจะได้ลดหย่อนอีกนะ อย่างน้อยฉันก็โสดแล้วนะโอเคฉันคำนวณภาษีทั้งหมดของนายออกมาแล้วแต่ว่าฉันไม่บอกนายหรอกได้เวลากลับบ้านแล้วพวก เฮ้ย จำไว้นะครับทุกคนอย่าลืมไปยื่นภาษีกันด้วยล่ะการเสียภาษีไม่ใช่สิ่งที่แย่แต่มันคือหน้าที่ของทุกคนที่ต้องรับผิดชอบนะครับ